ร่วงอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
นึกว่ากลัวผีที่แท้กลัวผม
ผมร่วงขนาดนี้เพราะอะไรก่อน วัคซีนหรือเปล่าลองโควิดทำสีเยอะได้เยอะ หรือว่าเป็นเอฟเฟกต์ของคุณแม่หลังคลอด ไปเจอรีวิวยาสระผมผีบอกมาตัวนึงค่ะ แชมพูลดผมร่วงของแบรนด์ THAN มีสารสกัดหลักเข้มข้นของเปลือกมังคุดและไบโอติน ช่วยหมุนเวียนเลือดดีท็อกสารเคมีต้านเชื้อแบคทีเรีย ช่วยเชื่อมแกนรากผมทำให้โครงสร้างผมแข็งแรง ป้องกันผมหงอกก่อนวัย แล้วยังมีเหงือกปลาหมอพญายอ ช่วยทำให้ผิวบนหนังศีรษะของเราสุขภาพดี ผมหลุดร่วงน้อยลง และสารสกัดจากต้นกระเมงที่ทำให้ผมดกดำเงางามถามว่าใช้แล้วเป็นยังไงอะหรอสระสามครั้งแรกเนี่ยผมสากมากค่ะ แชมพูเนี่ยเขาจะช่วยดีท็อกเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะของเรา ใช้ไปครั้งที่ สี่ ครั้งที่ ห้า ผมจะนุ่มเงาค่อยๆแข็งแรงขึ้นรู้สึกได้เลย ส่วนเรื่องผมร่วงอะนะ เกินคาดมากผมร่วงน้อยลงตั้งแต่ครั้งแรกที่สระลูกผมเนี่ยเกิดใหม่เยอะมาก ผมเหยียดตรงทิ้งตัวเรียงเส้นสวยสุดๆ ใครที่มีปัญหาผมร่วงต้องลองเลยค่ะ